สวัสดีครับวันนี้EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เราจะพามากินอาหารที่อร่อยที่สุด วันนี้มีแกงหน่อไม้ใส่เห็ด นี่เห็นไหมรีวิวเข้ามา เห็ดน่าจะเป็นเห็ดขมบ้านเรา แล้วก็แกงหน่อไม้เดี๋ยวชิมก่อนนะคำหนึ่งแล้วก็นี่เนาะก่อนชิม จะมีปิ้งไก่บ้าน นี่มีปีกไก่ ขาไก่ แล้วก็ตับ
เอามาเหนียงเอามาเหนียงก่อนนะ เอามาเหนียงแกงหน่อไม้
แล้วก็อันเนี้ย อันนี้นะหมกหน่อไม้เด้อ เนี่ยหมกหน่อไม้อร่อยอร่อยแล้วก็นึ่งผัก
หวาน
ผักหวาน แล้วก็ผักอะไรผักกูดผักกีบก็เยอะแยะ นี่แล้วก็มี มะเขือถั่วพูด้วย แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วซิมให้กินให้เบิ้งเด้อ ไม่เคยว่าลาวจะเธอเด้อ
ทำไมไม่พูดอีสาน
ว่าบ่เป็น
ผู้อีสานเขาว่าไทยผู้ลาวผู้เป็นนะ
อร่อยอีกคำหนึ่งตรงนี้เป็น แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ แต่ไม่ขมนะ อร่อยมาก ใส่ใบยะนางด้วย อร่อย แล้วก็ มะม่วง
นะเอาพ่วงตัวนั้นนะเอาพ่วงตัวนั้นนะ
เยอะมาก
มันลกนะ
อ่ะโอเค EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคบาย